สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยครับ ประจำงวดวันที่ 31 มกราคม 2023 ครับผม มื้อวานก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่โชคดีนำนะครับเด้อนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งแนวทางหวยฮานอยกันต่อ เมื่อวานเลขเข้าเด้ มาเบิ่งผลฮานอยมื้อวานครับเนาะ เมื่อวานนี่วันที่ 30 นะครับ เฉพาะกิจนี่ 377 กับ 01 นะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ ตัวเพิ่มเติมนะครับ 77 เนาะ เมื่อวานผมให้เด่น 8 กับ 7 นะครับ ให้รูด 8 เนาะ ส่วนพิเศษนี่ 644 กับ 53 อันนี้บ่มาจักโตเลยนะครับ ก็มาเลข 6 ตัวเดียวจากเลขคาดการณ์ 5 ตัวนะครับ บ่แม่นเลขคาดการณ์ผมมันมี แม่นๆ เมื่อวานเลขคาดการณ์ผม 67890 นะครับนะ ส่วนปกตินะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ย 179 เนาะ กับ 98 ล่างนะครับ มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วน VIP ครับ เมื่อวานนี้มา 755 กับ 98 จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับนะ เป็นแนวทางซื่อๆ มันก็มีมื้อเข้ามื้อบ่เข้าเนาะ มาที่แนวทางมื้อนี้ครับ คำนวณจากสูตรเมื่อวานเลยนะครับ เอาสูตรเดิมจากเมื่อวานเลย เพราะว่า สูตรนี้มันเข้ามา 3 มื้อติดต่อกันแล้วนะครับนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเริ่มใช้สูตรนี้เมื่อวานนี้นะครับนะ แต่ว่าผมตรวจสอบย้อนหลังแล้ว สูตรนี้มันเข้ามา 3 มื้อแล้ว ก็เลยเดินต่อด้วยสูตรนี้ครับผม ตัวเก่า เลขอยู่หม่องเก่านี่แหละ 8 9 10 11 12 เมื่อวาน 6 7 8 9 10 เนาะ เมื่อวาน 6 7 8 9 ตำแหน่งที่เด่นเนาะ ตำแหน่งที่เด่นเมื่อวานก็คือ นี่ครับ ตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 2 3 4 3 ตัวนี่เด่นเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เลข 9 กับเลข 0 นะ มื้อเลข 9 กับเลข 0 เลยมื้อนี้ เอาตัวใดดีเนาะ 901 เมื่อวานผมให้ 7 กับ 8 เนาะ 9 ก็เด่นอยู่นะเมื่อวานนี่ เอา 90 ครับ รูด 0 ครับ ผู้ใดอยากรูด 9 ก็ได้นะ เพราะว่ามันเด่น เลข 1 นี่ก็เด่นนะครับนี่ แม่ ไปเล่นเลขวิ่งเลยก็ได้ครับนะ เอา เพราะว่ามันเข้าทั้งสองหน่วยครับ เพราะฉะนั้น 0 ครับ สองตัวเน้นๆ ล่ะ ก็บ่ต้องคิดหยังหลาย สองตัวเน้นๆ บ่ต้องคิดหยังหลาย เมื่อวานเสียดายเลขลาวเนาะ โอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย 2059 เนาะ เลขเด่นผมให้ 09 ได้เมื่อวานนี่ หลุดเก้าอะครับ กับไม้ลินะ เพิ่มเติมแล้วครับพี่น้อง เพิ่มเติมล่ะ เพิ่มเติม เพิ่มเติม กะสิเอาเลขเด่นสองตัวแหละ กะสิมีเลข 9 เนาะ 98 99 90 91 92 นะครับ 08 09 00 01 02 ครับ นี่คือเพิ่มเติม ก็คือเลขเด่นสองตัวนี่แหละ 9 กับ 0 มาวินกับเลขคาดการณ์นะครับ คาดการณ์เด่นนะครับ ส่วนสามตัวเน้นๆ ผมบ่คิดหยังหลายนะครับ หมู่บ้าน หวยลาวพลาดแต้มเดียวเนาะ พลาดตัวเดียววันแต้มเดียว มันออก 059 เนาะ เลขลาวเมื่อวานนี่ เอ๊ะ เลข 0 กับเลข 9 ผมวางบนเลยนะครับนะ ผมวางเป็นเลขเด่นเลยนะ 890 901 902 นะครับ สามชุดนะครับ ส่วนสามตัวเต็มนะครับ ก็สิมีอีกเจ็ดชุดที่เหลือนะครับ เพราะว่าเลขห้าตัววิ่นเป็นเลขชุดสามตัวแบบบ่เบิ้ลบ่ต้องมาหามเนี่ย 10 ชุดนะครับ ก็สิเป็น 891 892 012 018 128 129 สุดท้าย 280 นะครับ ก็สิได้ 10 ชุดพอดีนะ ถ้าผู้ใดมักเลขรูดก็เอาแต่เลขรูดนะครับ ถ้าผู้ใดมักหน่อยๆ โตแบบ เพราะเลขผมมันเต็มหน้ากระดาษนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ก็สิบอกว่า โอ้ย คือหลายแต่กิตติ เอาเฉพาะตัวสีแดงนะครับ ตัวสีแดงคือเน้น คือเด่นนะครับเด้อนะ เพราะฉะนั้น เข้าใจตรงกันนะ มาที่สองตัวเต็มครับ ผมวิ่นไปแล้วเนาะ เลข 9 กับเลข 0 คือเลขเด่นเนาะ ที่เหลือก็สิเป็นเลข 8 เลข 1 เลข 2 นะครับ ก็สิวิ่นเป็นเลขชุดสองตัว ให้เพิ่มอีก 15 ชุดนะครับ 88 89 80 81 82 18 19 10 11 12 จริงๆ แล้วเลข 1 ก็เด่นนะครับ ตามตำแหน่งนะ 28 29 20 21 22 ครับ ตามนี้ 25 ชุดนะครับ ถ้าเป็นเลขชุด 2 ตัวมันก็มีทั้งหมด 25 ชุดเนาะ ตัวเน้นกันนี้เด้อ นะ ตามนี้ แต่ว่าอันนี้ก็อย่าลืมเด้อนี่ เลข 1 เอาไปเพิ่มในชุดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เอาไปต่อท้ายเป็นชุดเพิ่มเติมก็ได้นะ เพราะว่ามันตกตำแหน่งเด่นนะครับ โอเคครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลาย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ